เอาล้าว พระเอกดังเปิดใจตรงๆ ชอบสาวแบบโบว์ เมลดา อาเล็กว่าไง แฟนจิ้นกรี๊ดแตกเมื่อพระเอกสุดฮอตไบร์ท นรภัทรเปิดใจตรงๆ กับดีว่าตัวแม่เจนนิเฟอร์ คิ้ม ถึงสาวในสเปคว่าชอบแบบนางเอกช่องสามโบว์ เมลดา โดยไบร์ทบอกว่าชอบคนน่ารักไม่ชอบคนสวย ตัดแบ่งครึ่งสวยแบบน่ารัก เอาสวยออกก่อน แบบแบ๊วๆ น่ารักน่ารัก คือชอบความย้อนแย้งเหมือนกันครับ คือน่ารักแต่มีความแซ่บนิดนึง เมื่อให้ยกตัวอย่างดาราคนไหนที่ตรงสเปคของไบร์ท เจ้าตัวก็บอกโบว์ เมลดา ฟีลนั้น มีความน่ารักแต่ไม่ได้น่ารักไปทางเดียว ทำเอาเจ๊คิมถึงกับเสริมว่าเขาสวยเลยนะ พร้อมถามต่อว่าถ้าเจอแบบนั้นเราเดินไปจีบไหม ไบร์ทเผยว่าใช่ ผมชอบเข้าหาคนมากกว่าให้คนเข้ามาหาผม เรียกได้ว่าหลังได้ฟังคำตอบของไบร์ทก็ทำเอาแฟนๆ ฟินไปตามๆกัน โดยคอมเมนต์ถึงเรื่องดังกล่าวในทำนองว่ากรี๊ดว่ะละสเปคไบร์ทเนาะ คือนางเอกสาวโบว์ เมลดา นางกดไลค์น้องโบว์ตลอด แล้วเขาก็รู้จักกันด้วยนะ งื้อ นิสัยคล้ายกันอีก ตรงๆ ไม่มีฟลอ เฮ้อ เสียดายน้องโบว์มีแฟนแล้ว อ้าว มีแฟนเสน่ห์แรงเบอร์นี้ พี่อาเล็ก ธีรเดชว่าไงจ๊ะ